สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคหนึ่งนะฮะที่ผมเจอระหว่างการปลูกเลี้ยงต้นบอนสีนั่นก็คือว่าถ้าเราตัดใบต้นบอนสีในช่วงหน้าหนาวในช่วงที่บอนสีพักตัวเนี่ยตัดใบทิ้งให้หมดเลยตามธรรมชาติของต้นบอนสีเรานะฮะพอพ้นฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อนเนี่ยปรากฏว่าต้นบอนสีที่เราตัดใบ มีหน่อใหม่แล้วก็มีต้นใหม่โผล่ขึ้นมาพูดง่ายว่าเราจะได้ต้นบอนสีใหม่จากการเป็นหน่อใหม่ขึ้นมา ไม่น่าเชื่อนะฮะมหัศจรรย์งดงามแล้วก็วิเศษมากๆเลยเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ มาดูตัวแรกกันนะฮะต้นนี้มีชื่อว่าบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับหลังจากที่ทิ้งใบกันไปในช่วงหน้าหนาวแล้วก็ผมก็ตัดใบทิ้งไปหมดเลยปรากฏว่าพอเข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็เจอฝนไปรอบนึงก็โอ้โห ออกหน่อออกลูกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะตอนนี้นับได้นับต้นใหม่ที่เป็นหน่อได้ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดต้น แปดต้นนะฮะในเนี้ยในกระถางใหญ่เนี้ยถ้าเราแยกหน่อจะได้ทั้งไอ้เจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยแปดต้น นี่คือความมหัศจรรย์แล้วก็ความงดงามของบอนสีนะสังเกตว่าถ้าเราไม่อยากผ่าหัวเนี่ยเราก็ เนี่ยแบบเนี้ยก็คือว่าเดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาให้เราได้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆหรือถ้าคนที่ชอบฟอร์มกอกอใหญ่ๆอ่ะก็ไม่จำเป็นต้องผ่าหรือว่าแยกก็ได้นะครับนี่เจ้ากรุงเดนมาร์กครับ ต้นที่สองหลังจากที่ผมตัดใบทิ้งไปนะฮะพอเข้าสู่หน้าร้อนก็ปรากฏว่ามีหน่อขึ้นมาก็คือศิลาหุ้มทองนะฮะที่เราเห็นนี่ก็คือว่าโดนตัดใบทิ้งไปแล้วเพราะว่าในช่วงหน้าหนาวเนี่ยใบเขาจะแบะออกแล้วก็เหี่ยวแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็ค่อยๆเฉาไปเรื่อยๆผมก็เลยตัดใบทิ้งไปเลยนะด้วยความที่เรารู้ว่าถ้ามีหัวอยู่ใต้ดินเนี่ยเดี๋ยวถ้าอะไรพร้อมๆเนี่ยเขาก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมาแล้วก็ตัดใบทิ้งแล้วก็เอาใส่ตู้ไว้ไม่ต้องไปใส่ใจปรากฏว่าพออากาศอุ่นขึ้นเราก็ได้ต้นใหม่มาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ต้น สี่ต้นนะฮะศิลาหุ้มทองเนี่ยได้หน่อทั้งหมดสี่หน่อ นี่ ต้นที่สามนะฮะหลังจากที่ยุบหายไปเลยแล้วก็ผมก็ตัดใบทิ้งไปก็คือธาตุบางแก้วครับอ่ะก็เพิ่งโผล่ใบมาใหม่นะฮะแต่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นนะฮะหนึ่ง สอง สาม อ่ะสี่ต้นกำลังอีโผล่อีกหน่อหนึ่งตรงนี้ นี่นะฮะมีทั้งหมดสี่หน่ออันนี้คือหัวเดียวแล้วมีทั้งหมดสี่หน่อเดี๋ยวรอให้เขาใบเขาสมบูรณ์แล้วก็เจอฝนสักรอบนึงก็ถึงจะแยกหน่อๆแยกเป็นหน่อมาแล้วก็แยกเป็นต้นๆมานะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นกำไรแล้วแล้วถ้าถามผมว่าระหว่างการขยายพันธุ์ด้วยการผ่าหัวบอนสีเป็นชิ้นเล็กๆกับการรอหน่อแล้วก็แยกเนี่ยแบบไหนดีกว่ากัน คือมันก็มันก็ดีทั้งคู่นั่นแหละเป็นการขยายพันธุ์พืชรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ละแบบก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันการที่มีหน่อแล้วแยกหน่อเนี่ยก็จะได้ต้นลูกที่เหมือนต้นแม่ทุกประการเพราะว่าถูก อ่ากรรมพันธุ์ ดี เอ็น เอ เนี่ยถูกการถ่ายโอนกันมาเนี่ยจะเหมือนต้นแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพูดง่ายคือความสวยยังคงอยู่นะแต่ถ้าเราผ่าหัวเนี่ยมีโอกาสที่จะกลายหรือว่าแผง ไปจากต้นต้นเดิมๆถ้าแผงดีเนี่ยก็จะได้บอนสีสายพันธุ์ใหม่ๆอย่างเช่นอสงไขยเนี่ยแผงมาจากเจ้าพญานาหมื่นคือเขาผ่าแล้วมันก็แผงไปนะฮะผมมองว่าเนี่ยถ้ามีหน่อก็คือกำไรแล้วต้นแม่ต้นแม่ยังคงอยู่แล้วก็ได้ลูกมาทั้งหมดสี่ต้นอ่าในขณะที่เราขาย ต้นเล็กๆเนี่ยจากการผ่าไปหมดแล้วต้นแม่ต้นเดิมเนี่ยก็ยังออกลูกมาอีกเห็นความมหัศจรรย์ของต้นบอนสีไหมครับทีนี้เนี่ยทุนเราเนี่ยได้คืนมาหมดแล้วต่อไปเนี่ยคือกำไรของเราเราจะขายก็ได้เก็บไว้ดูก็ได้จะเป็นอ่าเป็นอสงไขยทั้งทั้งทั้งตู้เลยอย่างเงี้ยหรือจะเป็นศิลาหุ้มทองทั้งตู้อะไรก็ได้เพราะว่าเราอ่ะขายต้นลูกไปแล้วอันนี้คือแค่หน่อออกมาแค่แยกหน่อออกมายังไงบอนสีเนี่ยก็เป็นไม้ประดับคู่บ้านเรามาอย่างเนิ่นนานแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนะครับกระแสก็ยังไม่เสื่อมคลายอย่างแน่นอนยังแนะนำเชิญชวนทุกท่านให้หันมาปลูกบอนสีนะเป็นปลูกเพื่อเศรษฐกิจก็ได้ขายเพื่อยังชีพปลูกเพื่อประดับบ้านสวยๆปลูกเพื่อชื่นชมความความงามนะฮะจะได้จรรโลงใจให้เป็นคนจิตใจที่สูงขึ้นงดงามขึ้นนะฮะเห็นความมหัศจรรย์งดงามแล้วก็การขยายพันธุ์ต้นบอนสีแล้วใช่ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมิตรรักสหายผู้รักต้นไม้รักบอนสีรักไม้ด่างแล้วก็อยู่กับต้นไม้สุนทรีกับชีวิตมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้นไม้ของเราเนี่ยราคากำลังลงมาไม่ว่าจะเป็นไม้ด่างบอนสีแล้วก็ไม้ประดับหลากหลายประเภทราคากำลังลดลงมาให้เราได้เก็บซื้อหาสะสมไว้บางทีสิ่งที่เราต้องการอาจไม่ใช่จำนวนเงินหรือตัวเงินจากการขายต้นไม้แต่เป็นความสุขระหว่างการปลูกเลี้ยงต้นไม้ก็เป็นไปได้ สวัสดีครับ